สวัสดีครับ ยังพูดคุยกันอยู่ในเรื่องของธรรมชาติบำบัดนะครับ ซึ่งได้นำเสนอกับท่านนะครับในตอนที่แล้วนะครับ คือในตอนที่ สิบแปดเนี่ยนะครับ เป็นอาหารและเครื่องดื่มที่ควรงดเว้นนะครับ ได้นำเสนอไปแล้ว สาม ประเด็นนะครับ ครั้งนี้ก็จะมานำเสนอในประเด็นที่ สี่ ต่อนะครับ เป็นเรื่องของน้ำตาลทรายขาวและแป้งขัดขาวนะครับการย่อยน้ำตาลเนี่ยร่างกายจำเป็นต้องดึงแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน บี รวมมาช่วยในการย่อย ถ้าเรากินน้ำอ้อยร่างกายไม่จำเป็นต้องดึงสารพวกนี้มาย่อยเพราะร่างกายย่อยได้เลย แต่ถ้าผ่านกระบวนการทางเคมีแล้วน้ำอ้อยกลายเป็นน้ำตาลทรายขาว บริโภคเข้าไปแล้วก็กลายเป็นภาระให้แก่ร่างกาย น้ำตาลทรายขาวก็คือพิษเป็นขยะที่ได้มาจากน้ำอ้อยสาเหตุของโรคกระดูกผุที่เกิดมากขึ้นทุกวันนี้เพราะกินน้ำตาลทรายขาวมากเกินไปนั่นเอง นอกจากนี้ยังเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าการบริโภคอาหารหวานมากเกินไป ร่างกายจะใช้พลังงานที่ได้จากน้ำตาลไม่หมดต้องเก็บสะสมไว้ในรูปไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมามากมายเช่นโรคอ้วนไขมันในเลือดสูงเบาหวานฟันผุเป็นต้น ถ้าต้องการความหวานจริงๆเนี่ยให้เลือกกินน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำผึ้งแทน แต่ถ้ากินน้ำผึ้งห้ามผสมกับของร้อนนะครับ เพราะจะทำให้เกิดสารพิษขึ้นมา หรือหลังการออกกำลังกายแล้วเนี่ยไม่ควรกินน้ำผึ้งตามทันทีนะครับ หลักการนี้ใช้ได้กับการกินโยเกิร์ตด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ควรทานนมเปรี้ยวเวลากลางคืนไม่ควรผสมโยเกิร์ตนมเปรี้ยวกับของร้อนนะครับ มีอาหารหลายประเภทนะครับที่รวมกันได้ แต่มีอีกหลายประเภทที่ไม่สามารถผสมกันได้ ถ้ากินปลาไม่ควรทานนมหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนม ถ้าได้โปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์แล้วก็ไม่ควรทานพืชที่ให้โปรตีน ส่วนข้าวขัดขาวหรือแป้งขัดขาวทุกชนิด คุณค่าทางอาหารแทบไม่หลงเหลืออยู่แล้วมีเพียงคาร์โบไฮเดรตเปล่าๆ ซึ่งเป็นขยะให้กับร่างกาย เพราะการย่อยคาร์โบไฮเดรตต้องใช้วิตามิน บี รวมมาช่วยในการเผาผลาญ แต่แป้งขัดขาวไม่มีวิตามินปะปนอยู่เลย ทำให้ต้องดึงวิตามินในร่างกายมาใช้ จึงเกิดการเสียสมดุลและขาดอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย นอกจากนี้ การบริโภคคาร์โบไฮเดรตเข้มข้นรูปแบบอื่นๆ เช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำผลไม้ รสหวาน น้ำอัดลม ก็เป็นต้นเหตุพื้นฐานที่บั่นทอนการทำงานของอวัยวะและต่อมต่างๆที่สำคัญเหล่านี้ด้วย จนถึงขั้นแปรปรวนและใช้การไม่ได้ เช่น ตับอ่อน ต่อมหมวกไต ประการที่ห้าน้ำอัดลม เป็นเรื่องที่รู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วว่าน้ำอัดลมไม่มีประโยชน์และเป็นโทษต่อสุขภาพ ไม่ใช่แค่ทำให้อ้วนได้ แต่มีอันตรายยิ่งกว่านั้น เช่น สารเอทิลีนไกลคอน ที่ช่วยให้น้ำอัดลมเย็นจัด เป็นสารเคมีอ่อนๆในกลุ่มสารหนู หากดื่มน้ำอัดลม สี่ ลิตรภายในเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง อาจตายได้นะครับ ค่า พี เอช ของน้ำอัดลมเนี่ยมีค่าเท่ากับ สามจุดสี่ ซึ่งมีความเป็นกรด ขนาดนี้สามารถทำให้กระดูกและฟันกร่อนได้เลยนะครับ ตามปกติร่างกายของคนเรานะครับ จะมีสภาวะเป็นเบสอ่อนๆนะครับ ไม่ควรที่จะเป็นกรด เอนไซม์ย่อยอาหารจะทำงานที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส แต่อุณหภูมิของน้ำอัดลมแช่เย็นจะต่ำกว่านี้มาก ซึ่งทำให้เอนไซม์จืดจางและระบบย่อยผิดปกติ จนอาจเกิดแก๊สและของเสียที่เป็นพิษได้ ที่มหาวิทยาลัยนิวเดลี เคยมีผู้ชนะการแข่งขันดื่มน้ำอัดลม แปด ขวดรวดเดียวจบ ล้มฟุบบนเวทีแข่งขัน เนื่องจากมีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดสูงเกินไป น้ำอัดลมไม่มีกรดอะมิโน ไม่มีวิตามิน เป็นแค่พลังงานเทียม ไม่มีสารอาหารใดๆเลย ซ้ำยังทำให้ตับต้องทำงานหนักเพื่อกำจัดสารพิษ จนเกิดภาวะตับโต ในขณะนี้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการห้ามขายน้ำอัดลมและอาหารขยะภายในโรงเรียนแล้วนะครับ เพราะเด็กเป็นโรคอ้วน สมาธิสั้น ก้าวร้าว ฟันผุ เรียกได้ว่ามีแต่โทษไม่มีประโยชน์ใดๆ จึงไม่มีความจำเป็นต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเครื่องดื่มชนิดนี้อีกแล้ว ประการที่หกนะครับ สุรา กาแฟ กาแฟนี่สามารถกระตุ้นให้แคลเซียมไหลออกจากกระดูกได้เร็วขึ้นนะครับ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ทำการศึกษาคนถึง แปดหมื่นสี่พัน คน พบว่าคนที่ดื่มกาแฟเกิน สาม แก้วต่อวันจะเพิ่มอัตราเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกสะโพกหักถึง สาม เท่า เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ดื่มหรือดื่มกาแฟเพียงเล็กน้อย เช่นเดียวกับสุรานะครับ นักวิจัยพบว่าพิษของแอลกอฮอล์ทำลายกระดูกโดยตรง ประการที่เจ็ด อาหารเย็นจัดหรือร้อนจัด อาหารที่เย็นจัดอย่างไอศกรีม โยเกิร์ตแช่แข็ง เครื่องดื่มเย็นเจี๊ยบ จะทำให้เพดานในปากเราช็อก ส่งผลให้ถึงภูมิคุ้มกันด้วย ถ้าต้องการรับประทานจริงๆ ก็ให้รับประทานอย่างช้าๆ หรืออาหารที่ร้อนจัดก็เป็นอันตรายต่อร่างกายเช่นกัน เมื่อเราเอามือจุ่มโดนน้ำร้อนเนี่ย เรายังต้องรีบสะบัดออกมา แต่เมื่อดื่มกินเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย อวัยวะภายในจะไม่แย่เลยครับ ร่างกายมีความสามารถในการปรับตัวเองให้กับสภาพอากาศทั้งร้อนหนาวเย็น ไม่จำเป็นต้องปรุงแต่งอาหารการกินให้ผิดธรรมชาติ คนกินอาหารธรรมชาติตามท้องถิ่นนั้นๆ เพราะร่างกายต้องการอาหารที่อุณหภูมิเท่ากับสภาพแวดล้อมที่ดำรงอยู่ คือประมาณ ยี่สิบ องศาบวกลบ ได้ไม่เกิน สิบ องศา ถ้าใช้อุณหภูมิที่ต่างไปจากนี้ เมือกในลำไส้จะถูกทำลาย ฟันจะเสื่อมเร็ว